ก็สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินสามงานห้าสิบตารางวานะฮะ ก็อยู่ บ้านฟาร์มนะฮะอยู่บ้านฟาร์มตำบล อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายก็ นี่เลยฮะด้านหน้าแปลงของเรานี่นะฮะ ก็ อยู่หลังสนามบินนะลูกค้าอยู่หลังสนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงราย โซนนี้เป็นโซน พื้นที่แบ่งขายนะฮะเป็นพื้นที่แบ่งขายก็มีหลายโครงการที่ เข้ามาอยู่นะฮะ แล้วก็ โครงการนี้นะฮะที่ เราจะแบ่งขายนะฮะ ก็เป็นแปลงด้านในเลยนะฮะแปลงด้านในสุด ด้านหน้าแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะลูกค้า ก็ถนนนะฮะถนนยังเป็นถนนลูกรังนะฮะ ก็เป็นถนนลูกรังด้านหน้า ของที่ดินก็ได้วาง เสาไฟไปเรียบร้อยนะฮะรอสายไฟนี่ ต้องถามเจ้าของนะว่า เขาจะ ดึงมาให้หรือเปล่าหรือว่าดึงมาเองนะฮะ ก็ได้วิวเขานะลูกค้าได้วิวเขา ก็แปลงนี้ต้องซื้อไว้ในอนาคตนิดนึงนะฮะ เพราะว่าถนนยังเป็นลูกรังนะฮะ หน้าแปลงก็จะเป็นวิวทุ่งนานะลูกค้า วิวทุ่งนา ก็เป็นแปลงสุดท้ายเลยนะฮะแปลงสุดท้ายของโครงการเลยนะฮะ ที่จะขาย ก่อนหน้าแปลงกว้างติดถนนอยู่ที่ สี่สิบเมตรนะฮะถนนที่เราเดินอยู่เป็นถนนสาธารณะกว้างหกเมตรนะลูกค้า ก็แปลงนี้เลยนะฮะ ที่จะขายคือแปลงนี้เลย ก็วิวภูเขานะลูกค้าวิวภูเขาแล้วก็อยู่หลังสนามบินอยู่บ้านฟาร์มนะฮะ หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่สี่สิบเมตรนะฮะความลึกด้านซ้ายอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเมตรนะฮะความลึกด้านขวาอยู่ที่สามสิบเจ็ดเมตร ส่วนความกว้างด้านหลังนี่อยู่ที่สามสิบเก้าเมตรนะฮะเกือบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะลูกค้า ก็ แนวเขตนะฮะแนวเขตของพื้นที่ ฮะถึงตรงนี้นะลูกค้า แนวเขตถึงตรงนี้เลยสี่สิบเมตร ฮะแล้วก็ลึกลงไปนะฮะ ก็เจ้าของให้คนมาตัดหญ้าทุกเดือนนะฮะ ไม่รกนะฮะแนวที่ เขียวๆนี่ใช่หมดเลยนะฮะ ก็ถมดินแล้วครึ่งหนึ่งนะลูกค้าถมถมดินแล้วครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งที่จะสร้างบ้านนะฮะ ก็โซนนี้แกถมดินไว้ละ อ่าตรงนี้ยังเป็นที่ต่ำอยู่ ด้านหลังก็จะมีสระเล็กๆอยู่ หนึ่งลูกนะฮะ ไปดูกัน แกทำไว้คล้ายๆกับไอ้ ฮะ เนี่ยแกบอกว่าแกขุดสระเล็กๆไว้ ปลูกต้นกล้วยไว้นะฮะปลูกต้นกล้วยไว้ นะฮะ ก็หน้าแปลงหันไปทางทิศตะวันออกนะลูกค้าใกล้ศูนย์ราชการนะ ใกล้ศูนย์ราชการใกล้สนามบินนะฮะโซนนี้ ก็พื้นที่ ใกล้เคียงก็ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่จัดสรรแบ่งขายนะลูกค้านะ ใกล้เคียงกัน วิวก็จะเป็นวิวดอยนะลูกค้าได้วิวเขานะฮะ อันนี้เรายืนอยู่ในพื้นที่นะฮะถ้าเราดูมุมสูงก็จะเห็นชัดเจน กว่านี้นะฮะ ก็ ส่วนใหญ่จะซื้อเก็บไว้นะลูกค้านะ ก็ใกล้เมืองใกล้สนามบินนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ใน คำอธิบายนะฮะด้านล่างให้นะฮะว่าใกล้ จุดไหนเป็นสำคัญนะฮะ ก็เข้ามาจากถนนนี่ก็ประมาณ ถนนหลักนะฮะถนนหลักเลียบคลองชลประทานนะฮะ ก็เข้ามาประมาณสามร้อยเมตรได้นะลูกค้า นะฮะ ก็เป็นแปลงท้ายสุดนะฮะแปลงท้ายสุดของโครงการเลย ก็ถ้าไหนสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะฮะ คลิปนี้เราก็ขอลากันไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ